โย่สวัสดีครับ ก็
โอไฮโอ
ทริปนี้ฮะเป็น Family Trip นะครับพอดีที่บ้านมาก็เลยแบบ ไปเที่ยวกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เช้ามากเลยนี่เจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงเช้า ตื่นตั้งแต่ตีสี่ไปเช่ารถมา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือจะขับรถไปรับที่บ้านที่สนามบินนะฮะ น่าจะใกล้ๆถึงแล้วนะฮะตอนนี้ หมายถึงที่บ้านถึงเรายังไม่ถึง
เรา เราขับ เราขับจากไหนไปไหน
เราขับจากโยโกฮาม่าไปนาริตะ airport นะฮะ
ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมง
กว่าๆทางด่วนอย่างเดียวอ๋อสำหรับค่าทางด่วนฮะ
ใช่
ใครอยากรู้ก็คือจากโยโกฮาม่าไปสนามบินนาริตะเนี่ยสองพันกว่าเยนนะฮะ
อืม
สองพันเท่าไหร่นะสองพันหกร้อยสองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดอะไรประมาณเนี้ยเออแพง
ประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็เป็นว่าทริปนี้เดี๋ยวไปไหนบ้าง ก็จะได้ชมกันนะฮะ รับรองว่ามันแน่นอนครับกับ Family Trip ครับ
ทางด่วนเอ้ยดีค่อยรู้สึกเหมือนอยู่เมืองไทย
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> เออแต่เหมือนเมืองไทยเลยเนี่ยทางด่วนตรงตรงเนี้ย
ทางด่วน นั่นน่ะสิเหมือนเลย
ขับมาตั้งนานไม่เห็นเหมือนเลยตอนแรกๆอ่ะพอถ่ายปั๊บเป็นเหมือนเมืองไทย
นั่นน่ะสิสรุปอยู่เมืองไทย
ไม่ใช่ละไหนดอนเมือง
เช้ามาก
ตอนนี้ก็อยู่จุดพักรถนะฮะ หลังจากที่ออกมาจากโตเกียวสักพักหนึ่งก็แวะทานข้าวกันก่อนนะครับ อืม โอ้เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ เยี่ยมเลย กินซุปด้วยแล้วกัน หืม มือใครเนี่ย อะไรเนี่ย มีอย่างนี้ด้วยโดนขโมยอ่ะ ก็จุดพักรถเนี่ยนะครับ นอกจากร้านอาหารห้องน้ำแล้วเนี่ยก็จะมีโซนขายของด้วยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลย เจ้า นี่แหละฮะ ด้านนอกจุดพักรถก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือที่จอดรถนะฮะ อยู่ตรงด้านนี้ แล้วก็จะมีตัวอาคารนะฮะ ที่เมื่อกี้กินข้าวก็อยู่ด้านใน มีตู้กดน้ำมีห้องน้ำใหญ่โตมาก ต้องบอกว่าจุดพักรถของญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โห สะดวกสบายสุดๆจริงๆนะฮะ ยังไงใครที่แบบเช่ารถขับหรือแบบโดยสารโดยรถส่วนตัวเนี่ยอย่าลืมแวะฮะ เป็นอะไรที่แบบเจ๋งอ่ะ เย้ ถึงที่หมายแรกแล้ว นี่คืออะไรนะ เอ่อ ทาคุมิโนะซาโตะนะฮะ เขาบอกว่าเป็นเมือง เอ้ย เป็นหมู่บ้านหัตถกรรมนะครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรที่มันเป็นหัตถกรรมเลยนะฮะ <laughs> อยู่จังหวัดกุนมะนะครับ ใช้เวลา ขับรถมาประมาณ สามชั่วโมงกว่าๆจากโตเกียวนะฮะ ก็ถึงที่หมายแล้วฮะ ที่นี่ก็จะมี อะไรนะ ร้านที่แบบขายพวกเสื้อผงเสื้อผ้าเป็นผ้าไหมอะไรอย่างงี้มั้ง แล้วก็มีฟาร์มสตรอเบอรี่ด้วย ฮะไปดูฟาร์มสตรอเบอรี่ นี่นี่นี่ ฟาร์มสตรอเบอรี่เพิ่งเปิดใหม่ นี่ นี่ฮะแผนที่หมู่บ้าน ก่อนไปดูสตรอเบอรี่ให้ดูกระต่ายก่อนนะครับ
มานี่เร็ว กระต่ายทำเสียงไง
ถึงแล้วใช่ไหมเชฟ เชฟ ถึงยัง ฟาร์มสตรอเบอรี่ ชื่อว่า Strawberry House ภาษาญี่ปุ่นว่า
สตรอเบอรี่ ไม่ใช่
อิจิโกะโนะ
อิชิโกโนะ
เย
เนี่ย
นี่นะฮะ อยู่ท่ามกลางขุนเขานะฮะ ร้านร้านนี้
อันนี้คือคาเฟ่
ไปโค นี่นี่ให้ดูราคาก่อน อ่าบัง ทำไมเราจะต้องบังด้วยเนี่ย
สามก็สามสามเก้าก็สี่ร้อยบาท
เออเออเออ
ใช่ ก็ตามเดือนไป
นี่ไงเดือนสาม
อ่า
ตอนนี้มาช่วงนี้
ใช่
ผู้ใหญ่ก็พันสาม
ผู้ใหญ่พันสาม เด็กพันสี่ อ้าว
นี่นี่
โทษ
โชกักเซ
พันสามพันสี่พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
อันนี้ตุ๊ด
อันนี้ไม่ใช่ตุ๊ด
หกร้อยห้าสิบ
อันนี้น่าเป็นผู้อาวุโส
อ่าเจ้าของฟาร์ม
เออคือผมเนี่ย
อยู่หน้าเจ้าของฟาร์ม เม็ดไหนเม็ดไหน
แม่นี้แม่นี้
นี่ฮะ อยู่ฟาร์มสตรอเบอรี่ เอ็มกำลังจะเด็ดแล้วนะครับ
ก็มีวิธีการกินนะคะเอ้ยการเด็ดนะคะต้องเอาแบบว่าอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็นี่
ครับ อ่า โอ้โห สุโก้ย
เขาบอกว่าห้ามดึงลงมาแรงหรือว่าห้ามเอียงไป
อ่า แล้วไงต่อ
แล้วก็เขาบอกว่ากินจากตรงหัวก็คือเอาไอ้ตรงใบเนี่ยออก
ไหนหัว
เนี่ยหัว
รู้ได้ไงเป็นหัวไม่เห็นมีตาเลย
เออพี่เขาบอกมาเมื่อกี้นี้อย่างนี้แล้วเขาก็บอกเอาตรงหัวเนี้ยจิ้มจุ่มนม
อ่า จิ้มนม อ่าให้นมมาด้วย ให้ถาดมาด้วย
ใช่แล้วก็กิน
สุโก้ยนะ อร่อยไหม
อืม ไม่เปรี้ยวแต่ก็ไม่หวาน
ไม่เปรี้ยวไม่หวาน จืด
เฉย
นี่มันมันแก้วนี่
เฮ้ยแต่แบบเอ็มชอบที่มันไม่เปรี้ยวไง แต่ถ้ามันเปรี้ยวมากก็ไม่ค่อยชอบ
อ่าแต่มันไม่หวานนะ ไม่เป็นไรนมมันหวานแล้ว
ไม่เป็นไรมีนม <laughs> มีนมหวาน
อ่ะดู daddy บ้าง เป็นไงบ้างครับ daddy กินไม่พูดไม่จาเลยครับ
ก็พอได้อยู่อะ พอได้อยู่
พอได้อยู่ไหมเนี่ยไร่สตรอเบอรี่นี่เขาแบบ
พอได้อยู่มันได้ feel อะรสชาติงั้นงั้นอะ
อ่า
จืดจืด
อันนี้มันสตรอเบอรี่พันธุ์ ฟูกิ
ยูกิ
ยูกิอะไรวะ
โนเกะ
ยูกิ
โนเกะ
โนเกะ
ใช่
แล้วอะไรต่อ จบละยูกิโนเกะนะฮะเป็นพันธุ์ของจังหวัด
แค่นี้แหละ ใช่ใช่โนเกะป่ะหรืออาเกะ
กุนมะ เอาเป็นว่าเอ่อไม่ยูกิโนเกะก็ยูกิอากาเกะไม่ก็ยูกิอาเกะ
กาเกะ โนเกะ
ไม่ก็ยูกิโดเกะ อะไรเกะๆเนี่ยนะฮะ
โดเกะ โดเกะโคเกะ
ก็เป็นพันธุ์ของจังหวัดกุนมะนั่นเองนะครับ
อันเล็กมากเลยอะรอเขาโตก่อนไหมเนี่ยนั่นนะฮะ
ไม่ทันแล้วอ่ะเอาคืน
ไม่ต้อง
จะโตไหมมันเชี่ยวได้ปะ
ถ้าเกิดจับแล้วก็ต้องกินเลย
เออจำรักกินเลย
เราไม่ได้ล้างด้วยอะ จะตายไหมอะ ปกติซื้อสตรอเบอรี่มาล้างก่อนกินป่ะคะ
ล้าง ของขวัญ อะไรอะไรอะไร
สตรอเบอรี่
อ๋อ
ใหญ่มากดูวิธีการเด็ดนะคะ
โอ้โหใหญ่เท่าฝ่ามือเลยอ่ะอ่ะดึงสิ
โอ้โห ใหญ่มาก
สุโก
นี่นี่พ่อค่ะของเอ็มใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ยดู
ย
เออโอ้โห
มีใครมีใคร
ใหญ่มาก
ทำไมเขาบอกไม่ต้องล้างเลยเหรอเอาละกิน
ไม่ต้องล้าง
แสดงว่าที่นี่แบบ
ใช่
อุ้ย
เขาบอก
เสียงอะไร
สารเคมีล้างไปก็เอาออกไม่หมดหรอก
พอมันใหญ่แล้วก็
<laughs> ยาฆ่าแมลงล้างไม่หมดหรอก
ดูกินยาก
ล้างด้วยน้ำเปล่าไม่ได้
อือหือ
เนี่ยเขาไปเปรี้ยว ก็ถึงให้นมมาไงเฮ้ยสตรอเบอรี่มันเป็นดอกนี้ก่อนนะ
มีใช่ต้นสตรอเบอรี่มีดอกใช่
เป็นดอกแล้วค่อยเป็นอย่างนี้ จริงปะเนี่ย
อ่าเลยเด็กๆสื่อการสื่อการเรียนรู้
อ่ะตอนแรกสตรอเบอรี่เป็นอย่างนี้ก่อน
ไม่ใช่
เอาเป็นอย่างนี้ก่อน
ต้นสตรอเบอรี่มันมีดอก
แล้วเป็นอย่างนี้อ๋อนี่คือดอกสตรอเบอรี่ไม่ใช่อันนี้แล้วกลายเป็นอันนี้
อืม ออกดอกแล้วก็ออกผล you know คำนี้รู้จักไหมออกดอกออกผลน่ะพอมันมีดอกก็ต้องมีผล
อ๋อไม่รู้รู้จัก รู้จักแต่ดอกเบี้ย โอ้โหอันนี้ต้นไหนเนี่ยทำไมมันเป็นกล่องพลาสติก
เขาเลือกมาแล้ว
อ๋อนึกว่าเด็ดจากต้น
คัดมาอย่างดีเอ้ยไม่เห็นไหมนี่เขาล้างนี่ทำไมเรากินเราไม่ล้างวะ
นั่นเนี่ย ทำไมอ่ะ เดี๋ยวละ ถ้าเกิดเราเห็นคลิปนี้คลิปสุดท้ายไปเราตายแล้วนะครับ ใครอินทาฮะ
สรุปอะไรอร่อยสุดกาแฟ
กาแฟอร่อยสุดครับคุณผู้ชมครับ Strawberry House กาแฟอร่อย กาแฟยี่ห้ออะไรวะ
เบ
เบอร์ดี้
เบนดี้เบนดี้
เบอร์ดี้ของไทยไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ข่าวมีไม่ใช่ อันนี้
เบอร์ดี้ไม่ใช่ไทยอ่ะ
ไม่ใช่ของญี่ปุ่น
แต่เป็นเบรนดี้ของญี่ปุ่นนะ
อันนั้นมันเบอร์ดี้
เบอร์ดี้ของไทยไง
เบอร์ดี้ไม่ใช่
สุดยอดเลยครับกินแล้วเหงื่อแตก
เออร้อนจริงข้างใน
คือในห้องนี้เขาควบคุมอุณหภูมิไว้น่าจะมัน ยี่สิบกว่าองศา ร้อนงี้ เออควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้นแห้งมากเข้ามาหน้าแห้งอย่าลืมแต่งหน้ามาด้วยนะครับ ได้ถ่ายรูปสวยๆกลับไปได้นะครับ
ครับผม